สาวกลางป่าก่อน สวยจัง เออ
สวัสดีจ้า
แม่นะ แม่นาง
จ๋า
แม่นางชื่ออะไรอ่ะ
ฉันเหรอ ถามฉัน
ใช่
อ๋อ ส่งสีจ้า
ชื่อสมศรี
ใช่จ้ะ
สมศรีอ่ะ มีลูกมีผัวหรือยัง
โอ้โหทำไมถามอย่างนี้แล้วถามตรงจังเลยสมศรีนะเป็นคนโสดไม่มีแฟน
เป็นคนโฉด
คนโสดเลย
สอเสือหรือสอชิง
อ่ะซอเสือ <laughs> เป็นคนโสด
ยังไม่มีลูกมีผัวใช่ไหม
ไม่โอ้ไม่มีอะไรเลยจ้า
งั้นพี่
ทำไม
อยากจะบอกเจ้าเห็นเจ้าสวยน่ารัก
โอ้โห
พี่รักเจ้าเลยแล้วกัน
อะไรนะ
พี่รักเจ้าสมศรีเลย
โอ้โห เร็วไปหรือเปล่าฮะ
เรารักไหมล่ะ
ปากหวาน
ทุ่งแสงทอง แสงสาดส่องกลางนภา อาบผิวหน้า แก้มนวลชวนโลกลูกลมช่อยกินแก้มปิววิว ชายได้จูบนวลปางแสนสั้นอาวรณ์
ช่างสรรเสกนึกพระเอกในนิยายอวดรวดได้ใช้เชิงชาย ผู้เชยชม ลวงหญิงใช้คนลิ้นคารม ใจ ไม้ คมสมใจแล้วพี่ก็ลา
โลกเขาสร้างมวลดอกไม้ คู่พงร
พรทินกรคู่จันทา
พี่แอมคู่พวงแก้มการดา
ใจ กล้ากล้า ขอเพชรเม็ดเท่ากำมือ
ต้นเอ๋ยต้นเหมือนคนโง่ ไม่เคยเจอ
เซอร์เซอร์มาจุมพิษคิดไม่ซื่อ
จมูกพี่คิดอย่างไร
อายคนลือ
ยอมเสียชื่อ
อย่านะเดี๋ยวจะอายแฟน
ทุ่งแสงทองสาตาส่องกลางนภา อาบผิวหน้าแก้มนวลชวนโลนลูกลมโปรยผิวแก้มปิววิว ชายได้จูบนวลปางแสนสั้นอาวรณ์
ช่างสรรเสกเหมือนพระเอกในิยายอวดลวดลายใจเชยชายมาเชยชม ลากลอยใช้พื้นคาลม ใจไม่คมสมใจแล้วพี่ก็ลา
โลกเขาสร้างมวลดอกไม้คู่พมร
ฟ้า อัมพรทินกรผู้จันทรา
จมูกพี่แหลมคู่พวงแก้มการดา
ใจกล้ากล้าขอเพชรเม็ดเท่ากำมือ
ต้นเอ๋ยต้นเหมือนคนโง่ไม่เคยเจอ
เซอแสนเซอมาจุกคิดอะคิดไม่ซื่อ
จมูกพี่คิดคิดอย่างไร
อายคนลือ
ยอมเสียชื่อ
อย่านะเดี๋ยวจะอายแฟน